พลังนะครับจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์เราได้รับ มอบหมายภารกิจจากท่านนายแพทย์อภิชัยลิมานนท์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับให้ออกมา เยี่ยมเสริมพลัง สำหรับอสมในการปฏิบัติงานการป้องกันการเฝ้าระวังโรคโควิดนะครับในชุมชนของอำเภอร่องคำในวันนี้นะครับซึ่งกำหนดการที่เราได้ออกมานั้นนะครับเราเริ่มวันนี้เป็นวันแรกนะครับเราออกมา ทั้งหมดสิบ สิบแปดอำเภอ อำเภอละสองวันนะครับเช้าบ่ายนะครับซึ่งวันแรกวันนี้ก็มาที่อำเภอร่องคำตอนบ่ายก็จะไปที่อำเภอกำมะลาไสย ในการออกมาเยี่ยมเสริมพลังนะครับที่เราได้รับมอบหมายจากท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์นั้นนะครับมีวัตถุประสงค์อยู่สองประการนะครับประการแรกก็คือ มาเยี่ยมเสริมพลังให้กำลังใจกับพี่น้องอสมทุกท่านและก็บุคลากรสาธารณสุขเราทุกระดับนะครับที่ทำงานต่อสู้กับโควิดมาในช่วงยาวนานนะครับเพราะฉะนั้นก็ นำความปรารถนาดีนะครับนำความกำลังใจแล้วก็ขอบคุณนะครับจากท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนายแพทย์อภิชัย ลิมานนท์ให้กับ บุคลากรสาธารณสุขทุกท่านแล้วก็พี่น้องอสมทุกท่านนะครับที่ได้ทำงานในการต่อสู้กับโรคร้ายโควิดเรานะครับก็ในประการที่หนึ่งนะครับมาเยี่ยมเสริมพลังให้กำลังใจนำกำลังใจความขอบคุณมากับทุกท่านนะครับ ประการที่สองนั้นนะครับนอกจาก คำขอบคุณแล้วนะครับก็ ต้องการที่จะมา รับทราบว่าในการทำงานในด่านหน้านั้นมีอะไรบ้างที่ถือว่าเป็น ปัญหาอุปสรรคแล้วก็ข้อขัดข้องในการทำงานนะครับเราก็จะได้รับกลับคืนไปเพื่อนำไปเสนอผู้บังคับบัญชาเพื่อนำสู่การปฏิบัติต่อไปนะครับทั้งสองอย่างเป็นวัตถุประสงค์นะครับที่ได้ออกมาวันนี้นะครับก็ในเบื้องต้นต้องขอบคุณท่านสาธารณสุขอำเภอท่านผู้ช่วยแล้วก็ขอบคุณพี่น้องอสมทุกท่านนะครับที่มาร่วมกันจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็ในการดำเนินการนั้นนะครับคิดว่าการต่อสู้กับ โรค COVID-19 นั้นนะครับก็คงจะต้อง ร่วมมือกันทุกฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นการการเฝ้าระวังการป้องกันการรักษานะครับเพื่อที่จะให้ แล้วก็การเดินก็ดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาจาก พื้นที่เสี่ยงจากกรุงเทพมหานครนั้นนะครับเรื่องของการเฝ้าระวังการ การกักตัวการสังเกต คนที่เดินทางออกมาตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับถ้าเรามีการกักตัวได้นะครับมีการปฏิบัติตามคำแนะนำตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนั้นคิดว่า ก็จะทำให้เรา ป้องกันการแพร่เชื้อในชุมชนได้นะครับก็ในเบื้องต้นนั้นนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับต่อไปคงจะให้ท่านอื่นได้พบปะครับก็คงขออนุญาตขอบคุณไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ นี้สำนักสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกับ สมาคมอสมจังหวัดกาฬสินธุ์เราได้รับมอบหมายภารกิจจากท่านนายแพทย์อภิชัยวิมานนท์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ให้ออกมาเยี่ยมเสริมพลัง พี่น้องอสมนะครับในการ ปฏิบัติงานการเฝ้าระวังป้องกันโรค COVID-19 ในชุมชนนะครับซึ่งก็เราได้มีแผนที่จะออกมาเยี่ยมให้กำลังใจในทุกพื้นที่ในทุกอำเภอนะครับ ก็เรื่องของการวัคซีนนั้นนะครับก็เป็นนโยบายที่สำคัญ ของกระทรวงสาธารณสุขเป็นเขาเรียกว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญ การที่จะห้ามป่วยตอนนี้ผู้ป่วยก็ก็เพิ่มขึ้นนะครับมีทั้งผู้ป่วยมีทั้งผู้เสียชีวิตแต่เรื่องที่สำคัญยุทธศาสตร์ที่กระทรวงสาธารณสุขวางไว้ตอนนี้ก็คือการที่จะทำให้การรณรงค์ให้พี่น้องประชาชนได้ได้เข้าถึงวัคซีนฉีดวัคซีนให้เร็วในครอบคลุมในแต่ละกลุ่มเป้าหมายเป็นการป้องกันการเจ็บป่วยรุนแรงป้องกันการเสียชีวิตก็คือกลุ่ม หกถึงแปด อันนี้ก็ฝากในเรื่องของการรณรงค์ประชาสัมพันธ์นะครับเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นนั้นนะครับผ่านท่านนายอำเภอนะครับได้ ผ่านมาให้ทุกอำเภอนะครับได้มีการเปิดโรงพยาบาลสนามชุมชนนะครับที่เราเรียกว่า ซี ไอ นะครับที่จะดูแลช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับจากโรงพยาบาลแม่ข่ายโรงพยาบาลอำเภอจากโรงพยาบาลสนามนะครับเพื่อเป็นการรองรับผู้ป่วยที่เพิ่มมากขึ้นนะครับก็ต้องชื่นชมขอเป็นกำลังใจให้นะครับในเบื้องต้นก็ต้องขออนุญาตขอบคุณพี่น้องอสมนะครับขอบคุณ ทางผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนะครับที่ได้ช่วยกันดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากเนาะต้องช่วยกันก็ขออนุญาตขอบคุณไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณและก็สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
พวกเราอสม ไม่เคยหยุดย่อ งานต่อต้านโรคภัย